เป็นทางสัดสาดทรายๆใช้ความเร็ว ต้องลายแม่นๆ ลูด
ก็จะมี จุดที่ดักความเร็วก็คือบ่อโคลนกับบ่อทรายนะครับ บ่อโคลนเนี่ย เป็นบ่อโคลนธรรมชาติ 100% เพราะมันมีน้ำเอ่อขึ้นมา
ทางจะยากไหมวันนี้ก็วันนี้มาไม่ทันที่เขาลอง ตอนลอง test ให้นักแข่งลงไป test ดูครึ่งชั่วโมงนะมาไม่ทันเลยไม่รู้ว่ายากหรือง่ายแต่ที่แน่ทรายเยอะแน่
ถ้าเกิดรถดอกยางไม่สูง skill คันเร่งไม่เนียน น่าจะได้มีเข็นมีเหนื่อยกันบ้างส่วนภาพรวม 10 กิโลต่อรอบ ผมว่า ได้เรื่อง
วันนี้เข้าไปวิ่งมารอบนึง ไม่ได้อะไรเลย <laughs> มีแต่ฝุ่น ขี่ชิดกันไปหน่อย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีครับ
ทางเรียบๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าทรายล้วนๆคาดว่าวันนี้นี่ก็จะต่อแตะสายรอบต่ำใครมาแล้วก็สกัดดาวรุ่งเลย
ก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็ เป็นสนามที่น่าสนุกอะค่ะ ก็เห็นว่ามีบ่อโคลนด้วยมีบ่อดูดวิญญาณมีทางทราย
ทางศาสตร์นะแต่ว่าเหม่อไม่ได้เพราะว่า มันมีร่องมีหลุม ที่แบบคอยดักให้รถกระเด็น เพราะฉะนั้น ต้องมีสติตลอดเวลาครับ
ในการขี่เนี่ยคงจะ ได้แค่ประมาณสัก 80% ถ้าควบคุมรถไม่ดีเนี่ยมีโอกาสที่จะเจ็บ ถึงกับเจ็บหนักได้นะครับ
ดูแล้วไม่น่ายากนะครับเพราะดูที่มากันเนี่ยน่าจะมือตึงๆกันเลย อย่างผมไม่ลองแล้วเมื่อวานนี้นะก็น่าจะมีแค่บ่อโคลนนะครับ ที่น่าจะยากหน่อยกับบ่อทราย
น่าจะติดกันหลายคัน2จุดนี้ครับอันตรายครับนอกนั้นก็เป็นทางไซเคิลที่แบบ ทางมันเป็นลอนคลื่นนะครับ มันปั๊มรถตลอดเวลาครับก็ ใครมือตึงก็หวดกันไปครับใคร อย่างผมมือใหม่ก็ขอขี่เรื่อยๆชิวๆแล้วกันครับ
เป็นทางที่ใช้กำลังเยอะมากครับผม เหนื่อยกินแรงครับ คือต้องรถดีช่วงล่างดีด้วยครับ คนก็ต้องอึดด้วย ถือว่าเป็นงานที่หินเลยครับที่ผมเคยลงแข่ง
หัวใจหลักกติกาหลักก่อนนะครับการ ของการขับขี่นะครับ สรุปเราวิ่ง6 รอบ
ไหวว่าเราไหวปะเนี่ยเราอะ
ไอ้มาถึงแล้ว ขอบุกหน่อยครับ ขอบุกหน่อยครับเจพา TVT มาบุกครับ มาบุกไทอัมครับ แล้วก็มาขอขอบคุณเจด้วยครับที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด ก็ในนามตัวแทนนักแข่ง CVT ทั้งหมด ผมก็ขอขอบคุณเจนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด ก็ถึงผลงานของเราเนี่ยจะดีบ้างดีบ้างแต่พวกเราใจเกินร้อยแน่นอนครับเจแล้วก็จะอยู่สร้างผลงานกันต่อไปนะครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับเจ๊พูดอะไรนิดนึงครับครับ
ก็ในนามของโมโตกรุ๊ปนะคะ ก็ทั้งไทยอัมพระราม5ขับโมโต แล้วก็โมโตฮอลิกนะคะ ก็ยังยินดีสนับสนุนทางกลุ่ม CVT แล้วก็พี่ๆน้องๆ ทุกคนที่ว่าสนใจในเรื่องกิจกรรมทางฝุ่นทาง สาย racing หรือว่าทางฝุ่นอะไรพวกนี้ก็ยินดีค่ะร่วมงานกันมาตลอดนะก็รู้ใจแล้วไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ ครับ ได้ถ้ามีกิจกรรมทางฝุ่นอะไรให้
ค่ะ
CVT ช่วยเจ๊แจ้งมาเลยครับน้องๆทุกคนพร้อมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ตลอดค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พร้อมเข้าไปช่วยเหลือ ครับ ก็ วันนี้ขอบคุณเจ๊ครับทุกคนขอบคุณเจ๊หน่อยครับอ้าวเป็นธรรมเนียมอีกแล้ว ขอคำว่าศิษย์เจ๊ปอ3 รอบนะครับเอ้า ขอบคุณครับ โอเคครับ ครับผม วันนี้ก็ในนามตัวแทนนักแข่ง cvt Enduro นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Mavic Thailand นะครับ แล้วก็ในแบรนด์ของโดมิโนนะครับ ที่สนับสนุนปลอกแฮนด์ให้กับทีมนักแข่ง CVT ทั้งทีมเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
เรามีความยินดีนะครับที่อยากจะสนับสนุนนักแข่งนะครับเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ หรือมือสมัครเล่นก็ได้นะครับ อยากให้ลองใช้ของดีๆนะครับ ที่มันมีประโยชน์จริง ๆ
ครับ
ซึ่งในการที่ให้เราของให้ไปเนี่ย มันจะสามารถ support ในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นความหนึบความนุ่มนะครับ
หนึบนุ่มมากเลยฮะหนึบ
ไม่ใช่นะปลอกแฮนด์ ซึ่งตัวนี้ที่เราให้ไปเป็นรุ่นใหม่
ครับมันพิเศษยังไงครับ
อยากให้ลองใช้ทั้งทีม มันจะออกเป็นยางโฟม
ครับ
แต่มันเป็นยางนะ
ครับเป็นยาง
ดมได้
นุ่มไหมฮะผิวเหมือนจริงทุกอย่าง ผิวธรรมชาติเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ปอกแฮนด์ครับพี่ไม่ใช่ปอกอย่างอื่น
ใช่ครับแล้วตัวนี้ก็คือเราเพิ่งนำเข้ามาใหม่เลย
ครับ
ก็เราอยากสนับสนุนสนามนี้แล้วก็สนามหน้า
อ้าวเฮ้ยขอบคุณมาก
อยากให้ลองใช้กันดู
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับกลุ่ม cvt ที่งานหน้าอีกทีนึง
เจอกันแน่นอน
กลุ่มสิทธิ์เจ๊ปอใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับถ้าไม่มีเจ๊ปอก็ไม่มีตรงนี้เลย
ขอบคุณ
ใช่ครับผมขอบคุณเจ๊ปอด้วยนะครับ
เจ๊ปอด้วย รับมอบขอบคุณมาก
รับมอบครับ
เย้
สวัสดีครับ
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 cvt เรามาเยือนขับพี่น้องของเรานะครับพันธมิตรที่ เนียวแหนนเนียวแหนนมา เฮ้ยมุก
ไม่มีใครรับมุกเลย
ก็ มาสอบถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสนามนี้
ก็สนุกนะสนุก ก็ผมว่าตอบโจทย์เนาะสำหรับคนที่อยากแข่งทางไม่ยากไป
10 กิโลนี่กำลังสวยเนาะไม่ hard ไม่อะไรมากเกินไปขี่เรื่อยๆไม่ต้องกดดันตัวเองเนาะ
ใช่
ผมขับอยู่หน้าคุณคุณแทบจะขี่หัวผมเลยนะ
มันเอาเรี่ยวแรงจากที่ไหนมามันขี่สองคาร์ด
พี่เฟิร์สเอารถอะไรลงครับรอบนี้
รอบนี้คาร์700คาร์700ใช้เซเบอร์ Tenere ครับ T7 ครับผม
รถอะไรใช้ดีครับชั่วโมงนี้
รถเถ้าแก่ครับผม รุ่นพันใช้ afrika twin L4 Auto
แต่ไหนๆก็มาบุกยามาฮ่าเดี๋ยวเชิญมีแบบ ตัวแทนยามาฮ่ามา
ได้เลย
present เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาพี่
ก็ถ้าก็คือเหมือนว่าเรามีตัว product นะครับสำหรับตัว tenere 700 ก็อยากให้ ลูกค้าเอามาลอง แล้วก็มาเหมือนว่าเปิดประสบการณ์สำหรับตัว tenere 700 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการแรก กับการเปิดตัวของ tenere 700 แล้วก็ ให้สำหรับเฟิร์สเนี่ย มาลงเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเราก็ช่วยเต็มที่
ครับผม
เต็มที่ครับ แล้วก็มีลูกค้ารายอื่น ท่านอื่น ๆที่สนใจ แล้วก็วันนี้ก็จัดรถ test มาให้ด้วยนะทดสอบขับขี่กันดู
เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบมากครับ ได้เห็นสมรรถนะของนักแข่งที่ใช้ T7 เนี่ยเยอะมากในคลาส B
ก็ถ้าสนใจยังไงสนามหน้า ยังยืนยันครับ เดี๋ยวเอาไปให้ทดสอบอีก ท่านใดที่พลาดโอกาสเรายังมีและยังมี WR 155R นะครับมาให้ test กัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะ
แปลกแท้แปลกแปลกสัตว์เลี้ยงของฉัน เลี้ยงมาหวังใช้งานพิสดารอย่างไม่น่าเล่า ช้างก็มาเป็นบ้ ดูดกัญชาแล้วอยากมีเขา ส่วนหมาก็บ้าจีบสาว
โอเคก็ในนามกลุ่มนักแข่ง cvt Enduro นะครับก็ขอขอบคุณทาง Pirelli นะครับที่สนับสนุนพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนลดเปลี่ยนยางทุกๆงานเลยพวกเราได้ใช้สิทธิ์มาตลอดเลยก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนพวกเราตลอดครับขอบคุณมากครับครับ ก็อยากให้แล้วก็ขอให้พี่เจช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับ Pirelli นิดนึงครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน CVT นะครับนักแข่งแล้วก็ทีมแข่งด้วยทุกๆคนเลยที่มั่นใจเลือกใช้ยาง Pirelli ในการแข่งขันครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เจแล้วขอบคุณพี่ทันด้วยขอบคุณครับขอบคุณก็ เจอกันทุกงานครับยังไม่หนีไปไหนอยู่กันยาวๆ
ครับงานหน้าด้วยนะครับงานหน้ากันยา
ได้ครับงานหน้าไปแน่นอน
ครับ
แล้วก็จะไปยึดหน้างานเหมือนเดิมนะครับ
ยินดีครับผม
ดึกๆก็อาจจะรำคาญเสียง Happy Birthday หน่อยนะ
ชอบครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็พวกเรากลุ่ม CVT นะครับขอขอบคุณทีมงานจอมยุทธ Racing Shop มากเลยวันนี้ที่ เข้ามาตั้งบูธเพื่อ service รถให้พวกเรา
ครับ
นะครับโดยเฉพาะผมเองถ้าเกิดอุบิเหตุตอนนั้นไปแล้วไม่ได้รับการแก้ปัญหาจากทางทีมงานจอมยุทธผมบอกเลยว่าผมไม่ได้แข่งต่อแน่นอนขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราร้านอยู่แถวไหนครับพี่ทำอะไรมั่ง
ผมร้านอยู่นนทบุรีครับอยู่ในซอยสามัคคีครับผม
ก็นักแข่ง CVT ทุกคนนะครับถ้ามีปัญหาอะไรในกรุงเทพก็เนี่ยติดต่อนะครับไปใช้บริการได้เลยครับถ้า
ได้ครับ ครับ
CVT ไปเนี่ยครับส่วนลดยังไงฮะ
ทุกบาททุกสตางค์เก็บหมด
เฮ้ยอยู่เป็น
มาเลยครับเรียนเชิญเลยครับเขาซ่อมรถผมได้ รถคนอื่นก็ซ่อมได้แน่นอนครับ
CVT CVT เฮ้ยมาแย่งซีนนะเนี่ย อ้าวยังอีกอ้าวยังอีกยังไม่ไปอีก เดี๋ยวไป โอเค ก็บอกพวกเราก่อนที่เราสื่อสารกันในทีมได้วันนี้นะได้ประโยชน์มากเลยเพราะว่าเราได้วิทยุสื่อสารจากทางโกไบสนับสนุนมา10 เครื่องนะครับเซต headset มาให้พร้อมเลยครบชุดเลยใหม่เอี่ยมเลยนักแข่งใส่ headset แล้วก็เอาวอแดงเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าเป้น้ำเสร็จแล้วเราตั้ง call center อยู่ตรงกลางคอย report นักแข่งรอบนี้ใครได้เวลาเท่าไหร่ใครตามใครอะไรเงี้ยได้ประโยชน์มาก
โอ้มี center ทุกอย่าง
ก็ขอบคุณทางโกไบนี่มองกล้องด้วยหน้าสวยๆคนนี้
ก็ยินดีรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งได้สนับสนุนกับกิจกรรมของทีมนะคะการแข่งขันวันนี้ก็
ไม่ต้องเก่ง
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีอะไรให้รับใช้อีกก็ยินดีค่ะ
อีกเยอะเลย
เยอะเลย
เยอะเลย เรื่อยๆด้วย
ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเราก็อยู่กันไปนานๆนะครับก็ขอบคุณที่ผู้สนับสนุน รายใหญ่ของเรารายหนึ่งนะครับ ในงานนี้ก็
โอเค
งานต่อๆไปก็จะใช้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าได้ประโยชน์จริง
ค่ะยินดีมากๆค่ะอ่าฮะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณโกบายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะครับ
อีกนิดนึง product คุณพูดถึงหน่อยอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
ก็ของเรานะคะ Go Bike Club ของเราก็อยู่ที่ศรีนครินทร์ซอย
ครับ
7 นะคะ แยกลำสาลี แล้วก็สินค้าของเราก็จะมีชุด
แบน
touring แบรนด์ลิชานะคะ
ริชา
แล้วก็วิทยุสื่อสารเบนิสันที่สนับสนุนทางทีมแข่งให้ได้ใช้กันวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพวก อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลายเกี่ยวกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ได้แล้วก็เจอกันตามงานมอเตอร์ไซค์เกือบทุกงานเลยครับของโกไบค์ขอบคุณครับ
<laughs> ใช่ก็ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เฮ้ยเริ่มสร้างภาพได้แล้ว
ลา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 
เชิญตรงกลางนะครับเชิญตรงกลางเลยฮะ
ลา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 
ตัวแดงถือตัวของเขา
ลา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  เช้าตรู่หมูมันโกงคอคัน ควายมันยิ้มให้กันว่าควายฉันมันใส่ฟันปลอม
อะไรนะครับวิ่งดีๆฮะ
ดูสิมันก้าวหน้าดอกกินยากันด้วยช้อนส้อม
เสียใจ นะครับ
ไถนาก็ไม่ยอมขอหยุดงานวันอาทิตย์ ลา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 
ที่2นะครับของคลาส A
ลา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  ลูกแง่ชวนกันแห่กลองยาวลิงก็ช่างขี้เมาไปกินเหล้าหัดพูดอังกฤษ
ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับจากฮาเล่ครับ
เมาแล้วเดินโชว์เชฟนุ่งทรงเด็บหัดเล่นทวิต
1นะครับทำเวลาได้2ชั่วโมง20นาที24วินาทีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมหมายเลข2ครับโอ้มา ดุกดุยดุกดุยนะครับ ครับในรายการนี้ดุกดุยเข้าเป็นถ้าเป็น เดี่ยวก็จะเข้าเป็นที่1
พิสดารอย่างไม่น่าเล่า ช้างก็มาเป็นบ้าดูดกัญชาแล้วอยากมีเขา ส่วนหมาก็บ้าจีบสาวเมาน้ำข้าวแล้วเอาเครื่องบิน
ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขัน Speed of the Camel
เฮ้ย ผลงานวันนี้ไม่ขี้เหร่นะครับ CVT เราขึ้นโพเดียมนะครับ
นะครับในคลาส B
ก็มีทีมดุกดุยนะครับกับพี่ก้องขึ้นโพเดียมอันดับที่เท่าไหร่ที่2นะ
ได้แก่เบอร์
ที่ 2ไม่ธรรมดานะครับ
17 ครับ
เวลาห่างจากที่1นิดหน่อยเอง ก็ถือว่าผลงานโดยรวมของ CVT เรา
<laughs> ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สุดยอดนะครับ เป็นไปตามเป้าอย่างน้อยขึ้นโพเดียม
2 ชั่วโมง
สนามหน้ายังมีอีกสนามหนึ่ง
12 นาที 15วินาทีนะครับ
ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของ cvt Enduro ต่อไปนะครับ
นี่เป็น
สนามหน้ามาลุ้นกันต่อครับขอบคุณครับ
ความเร็วเฉลี่ยของทั้งสองทีมนะครับทั้งสองคนนะครับเดี่ยวกัน
เย้
นะครับ CVT เอ้